สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้มีแต่สมุนไพร มาตำแจ่วแมงดากับลวกผักพี่น้องเบิ่ง แมงดา แมงดานาครับพี่น้อง ได้แมงดานาหลายโตเติบ เอ้า คั่วพริกเรียบร้อย คั่วหอมเรียบร้อย มาตำพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ พี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อย เครื่องปรุงก็มีชูรสกับปลาแดกนะพี่น้อง เอา ตำเบิดโตโลด
ตำแมงดาก่อน
ตำแมงดาก่อนเนี่ยมันสิบ่แหลก บ่ได้สับพี่น้อง โอ้ หลายโตเลย ไต้ไฟแมงดาครับพี่น้อง ได้แมงดามา ก็เลยว่า โอ้ ลวกผักใส่กับแจ่วแมงดา แล้วก็สิตำเนียนมะเขือนำจักหน่อย อาหารบ้านๆ ครับพี่น้องมื้อนี้ แบบบ้านๆ เลย กลิ่นหอมห่วยๆ ล่ะพี่น้อง แมงดามื้อนี้ มีหยังแหน่ว่าติพี่น้องเบิ่ง หลายอย่างหลายแนว ผักปัง ตอนซอดผักปังพี่น้องพุ้นน่ะ ผักปังแหน่ หน่อไม้แหน่ ต้มหน่อไม้ ดอกกระเจียว ปลูกไว้อยู่สวนออกแล้วพี่น้อง ไปเก็บมา แล้วก็บักบวบนำ พริกหน่วยเอามาไว้แกล้ม โอ้ จัดให้บรรยากาศยามมื้อเช้าอยู่ครัวน้องสาว ทักทายพี่ทักทายน้องดูแหละ
สวัสดีค่ะ
อ้าว ต่อบาดนี้ เนี่ย ตำให้มันมีเป็นกากเป็นโตว่าซั่น โอ้ย
เอาส่ำนี้
เออ ส่ำนี้ละ
เบิ่งพิสูจน์ก่อน
หอมบ่
มีกลิ่นหอมอยู่
เออ ก็หอมตั๊วเนาะ แมงดาเนาะ ได้มาเป็นโตปานนี้
เพราะว่ามัน
ตัวแม่หลายบ่
มันตัวแม่หลาย
เออ เอา คั่วพริกแล้วก็คั่วหอม คั่วกระเทียมพี่น้อง ใส่นำกัน
เดี๋ยวเราเอาไว้อันนั้นนำเนาะ
ฮะ เออ เอาไว้นำก็ได้ วิธีการเฮ็ดแจ่วพริก พริกสดคั่ว เออ เอา ตำท่อนตัวบัดนี้ ตำให้มันบ่แหลกปานใดดอกพี่น้อง เอาส่ำโคลงเคเลงจักหน่อย พอเลย ปรุงบาดนี้พี่น้อง
จริงๆ เฮาสิบ่ใส่หอมค่ะ
บ่ บ่ได้ใส่นะ บ่ได้ใส่
หมายถึงว่าอันหัวหอมบั่วจั่งซั้นนะ
เออ มันสิตัดกับแมงดาบ่
ตัด มันสิตัดกลิ่นแมงดาเด้
บ่เป็นหยัง ได้คือกัน ใส่ปลาแดกลงไปพี่น้องบาดนี้
ต้องใส่น้ำปลาแต่มื้อนี้
หัวน้ำปลามันบ่นัว ปลาแดกมันจั่งนัว โอ้ย พุ้นน่ะพี่น้อง หอมห่วยๆ แหละ เข้าท่าละบาดนี้ ตักใส่ถ้วย เอ้ย แบบบ่ต้องชิมเลยพี่น้อง สูตรนี้ บ่ชิมเลย เพราะว่าคาดว่าแซ่บโลดนะ คาดว่าแซ่บไว้ก่อน
เอาเลยเนาะ
เอาละบาดนี้
สิเนียนบักเขือ
ตักออกใส่ถ้วยบาดนี้ ตักออกใส่ถ้วยแล้วก็เนียนบักเขือหั่นตั๊วพี่น้อง คำเข้าตุ้ยเบิ่งเด้เนาะ พู้นน่ะ ตาแซ่บตั๊วล่ะพี่น้อง ฮึบ เอ้า เนียนบักเขือบาดนี่ พู้นน่ะ โอ้ แจ่วแบบบ้านๆ พี่น้อง
เอาเจาะ
เอาเจาะเลย ใส่เข้าไปเอาเจาะ เนียนบักเขือต่อพี่น้องบาดนี้ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งทุกขั้นทุกตอน เอาลงเป็นหน่วยแล้วบ่บักเขือ ข่วนมันออกก่อน ปิดข่วนมันออก ตำแบบได้ยุบหั้นนะ ตำแบบได้ยุบ บ่เอาแบบเอเล่ <laughs> ตำแบบได้ยุบจักหน่อย เอ้า อิหยังมันคือแล่นเลาะครกอยู่ มันคือแล่นเลาะครกอยู่ ฮะ
กระเทียม
กระเทียมบ่ เออ เอาลงไปบาดนี่
บ่ได้แกะเปลือก
โอ้ย ถืกกลิ่นบักพริก เออ ใส่โลด ถืกกลิ่นบักพริกสิจามแล้วบาดนี้ โอ้ย
บางท่านเพิ่นก็ลอกอันนี้
เออ เอา บ่ลอก
อันนี้เอาแบบ
ใส่ไปเบิดเลย
แบบได้ยุบเนาะ
แม่น ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ จามพร้อมบาดนี้ ถืกกลิ่นบักพริก อุ้ย คัก เอา ตำบาดนี้พี่น้อง บางเทื่อเฮาก็เอามีดมาตัดมาปาดพี่น้อง แต่ว่านี่ตำแบบโคโลเคเลเลย เห็นบ่ เนียนบักเขือ ต้มพี่น้อง ต้มแล้วมาเนียน เออ ใส่หอม
ที่จริงปลาแดกนี่เฮาสิต้ม
เออ
เฮาสิต้มน้ำ แต่นี่เฮาใส่แบบเป็น
เออ ใส่แบบนี้ละบางเทื่อก็บางคนเพิ่นมีป่นเด้
เป็นนี้เลย
ใส่ป่น แต่แบบนี้เอาแบบนี้เลย ปรุงปลาแดกแล้วก็ชูรสคือกัน แต่ว่าใส่หัวหอมนำ ใส่หอมนำพี้ เฮาเตรียมหอมไว้พี่น้อง โดยเฉพาะหอมอันสะระแหน่นี่เข้ากันขนาดเด้กับอันเนียนบักเขือพี่น้อง เออ ตำโคเล่ให้เข้ากันบาดนี้ เอา
เดี๋ยวเอาหอมลง
เอาหอมลงแล้วก็โค โค โคเล่ โคเล่ <laughs> เออ เด็ดมาใส่เลย
หอมเด็ดใส่
เด็ดใส่ หอมชี หอมเปรย์ โอ้ ใส่นำกันพี่น้อง
แบบง่าย
ๆ กลิ่นหอมมาแล้ว แบบง่ายๆ ครับพี่น้อง เอาแบบง่ายๆ ถ้าเบิ่งว่าสิแซ่บบ่ คาดว่าแซ่บแน่นอน
แล้วก็แบบบ่ต้อง
ฮะ
ชิม
แบบบ่ต้องชิมอีกครับพี่น้อง ตัวนี้บ่ต้องชิมเลย นี่ ใส่เข้าไป ให้พี่น้องเบิ่งแบบเรียวๆ ยาวๆ โอ้ มาพ้อกันแล้ว จัดการกันแล้วเนาะบาดนี้เนาะ แบบบ้านๆ ครับพี่น้องมื้อนี้
โคเล
โคเลให้เข้ากันบาดนี้ ตักขึ้นมาเบิ่งบาดนี้ จวด นั่นพี่น้อง เอ้า ไปแซ่บๆ นำบ่าวท้าวบาดทีนี้ เอ้า มาพี่น้องมา อาหารบ้านๆ แบบบ่มีแนวกับ <laughs> เอ้า เข้าไว้ทางล่าง มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำบ่าวท้าว อยู่ข้างสวนบักพริกนี่ล่ะ ลงเนียนบักเขือก่อนพี่น้อง โอ้ย พุ้นน่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ ตาแซ่บบ่ หอมห่วยๆ บ้า เข้าท่าพี่น้องเบิ่ง คุยเอาแนวโลดพี่น้อง แจ่วแมงดา หอมห่วยๆ คือกัน โอ้ คักอยู่พี่น้อง ไผว่าล่ะบาดนี้ <laughs> แบบบ้านๆ ก็แซ่บครับ พุ้นน่ะ จ้อนๆ ผักปังก็ได้ หลายอย่างกินมาเบิดแล้ว ลองแบบนี้ก่อนพี่น้อง เป็นจั่งใด สมุนไพรทั้งนั้นเลยพี่น้องมื้อนี้ <laughs> หม่องเครือมันแก่ก็เอา <coughs> ใส่โลด อุ้ย แซ่บครับ <coughs> แซ่บแล้วนี่ เนียนบักเขือนี่ วัตถุดิบบ้านๆ ก็เอามารังสรรค์เฮ็ดเมนูได้พี่น้อง <coughs> แซ่บบ่แซ่บขึ้นอยู่กับผู้เฮ็ดเพิ่นว่า ถ้าเป็นผู้เฒ่าแต่กี้เนาะ ได้หยังกับข้าวแลงเด้ โอ้ย ต้มน้ำปลาแดกพอได้ตั๋วเข้าลงคอแล้ววะ <laughs> อีกจักอาทิตย์หนึ่ง สิมีหน่อนางดินพี่น้อง อ้อ เสือหม่อนย่างมาแล้วบัดนี้ <laughs> ผักสมุนไพรนี่พี่น้อง <coughs> แซ่บดี แซ่บคัก ตำแจ่วแมงดาก็ได้ยุบ ได้ยุบกากแมงดาพร้อม เข้าท่า พี่น้อง อยู่บ้านอยู่เฮือน บ่มีหยังกิน เห็นมะเขือในตู้ก็เอามาต้มแล้วมาตำเนียน แบบจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอยู่ พู้น ผักปังนี่มันต้องกับป่นเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนใส่ ส่วนใส่ อิ่มบ่ โอ้ บักพริกกับหน่อไม้นี่ก็เข้าท่าพี่น้อง เผ็ดเข้ากันล่องซ่อง <laughs> บ้านบ่าวท้าวเอิ้นว่าแซ่บ <coughs> แซ่บคักขนาด ทางเหนือเพิ่นเอิ้นว่าหยังพี่น้อง ลำแต๊ๆ บ่ ภาคใต้ก็สิว่าหรอยจังฮู้ เว้าผิดเว้าถูกขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นหยังบ่าวท้าวคือบ่ยุบแจ่ว มันแจ่วกับแมงดาพี่น้อง เผ็ดใส่กันเลย มาเจอกับหน่อไม้บาดนี้ โอ้ย คัก ใส่แต่เนียนบักเขือละบาดนี้ อกฮ้อนคอวาบๆ เลยพี่น้อง เอาก่อนจักคำ อื้อหือ ว่าเมนูข้าวเบิดติ๊บ เอ้า คักพี่น้อง เอ้า หันทางทะเลแหน่ เข้าป่าลงห้วยลงหนอง หันมาบ้านๆ แบบนี้พี่น้อง แมงดาได้มาแต่ไสวะติ น้องสาวเพิ่นไต้ไฟนี่ ข้างหนองนี่ เพิ่นมาเยื้องเอายามมื้อคืนนะครับ มันลงอยู่ ได้ก็ได้บ่หลายดอกพี่น้อง ได้ 10 กว่าโตเพิ่นว่า เอา ก็พอได้ป่นได้แจ่ว เทิงตัวผู้แหน่ ตัวเมียแหน่ ฝนตกไต้ยามมื้อคืน ข้างสระลงหนองนี่แหละนำ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ย้ายขึ้นมาเดิ่น แต่ก็พอได้เก็บอยู่ เอา ข้างสวนบักพริก บรรยากาศ เบิ่งพี่น้อง ทางหลังแดดแฮง <laughs> ฝนตกแล้ว ยังมายามมื้อเช้ายังกะเว็นกะแดดนะครับ หลายหม่องหลายบ่อนฝนบ่ทันตก หลายหม่องหลายบ่อนฝนตก กะระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ ลงไฮ่ลงนานะครับ ไปไฮ่ปลูกมัน ลงนาก็ปลูกข้าวพี่น้อง ปลูกอันเครื่องปลูกของฝังนะครับ อยู่นำไฮ่นาก็ยับย้ายขึ้นคันแท บาดนี้ยับย้ายขึ้นเดิ่น คือแม่บ่าวท้าวนี่ เก็บขึ้นเบิดแล้วเดี๋ยว <laughs> ฝนกำลังเร่งเพิ่นว่า เพราะว่าฝนมันตกแทบสิคู่มื้อล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้ หญ้าก็กำลังเขียว ต้นไม้ก็กำลังเขียวนะครับ แต่ว่ายามกลางเว็นมาก็ยังฮ้อนอยู่ เอ้า ฝากต้อนพี่น้องนะครับ อาหารบ้านๆ มื้อนี้ เนียนมะเขือ ตำแจ่วแมงดา ลวกผัก ต้มหน่อไม้ โอ้ แซ่บคัก ฝากพี่น้องทุกๆ ท่าน ทุกๆ คน สู่หม่องสู่บ่อนเนาะพี่น้องเนาะ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวหน่อยนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ